ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน นายมานพเสียมไหม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโรงเหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ โรงเรียนบ้านโรงเหล็ก เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งเป็น สาม ระดับ คือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อยสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนด ปฏิบัติการสอนงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ร่วมกับครูประจำวิชา จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการนิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมเสริมการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านโรงเหล็ก มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสมรรถนะ ให้มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะ ตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ผู้เรียนรายบุคคล พัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลักเพิ่มขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาทุกข้อเพิ่มขึ้น อยู่ในระดับดีหรือดีเยี่ยม โดยคำนวณจากผู้เรียนทั้งหมด การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีผลงานการจัดการเรียนรู้ เช่น คู่มือ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาที่นำไปใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ จนเกิดผลกับผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาและครู ติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โรงเรียนมีคู่มือนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีคู่มือการประกันคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษา และดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำ พี แอล ซี ในกระบวนการพัฒนาการสอนของครู ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการสอน หรือการทำงานร่วมกัน และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการวิเคราะห์และออกแบบกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนวิธีปฏิบัติชัดเจน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความถนัดของการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการพัฒนาคุณภาพของระบบการทำงานอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ได้รับการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการพัฒนา การบริหารกิจการนักเรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีสภานักเรียน เครือข่าย ผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล และนำผลไปปรับปรุง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ที่นำไปใช้ได้จริง ทำให้การจัดและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเข้มแข็งและทั่วถึง ผู้บริหารสถานศึกษาและครู ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีแผนพัฒนาการศึกษา กลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ที่มุ่งผลลัพธ์ผู้เรียนเป็นสำคัญ คุณภาพหลักสูตร และคุณภาพผู้เรียน มุ่งพัฒนาสมรรถนะของครู และผู้เรียน มุ่งพัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน มีรูปแบบหรือนวัตกรรมทางการบริหาร เพื่อพัฒนาสถานศึกษานำไปปฏิบัติได้จริง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมในด้านการจัดการเรียนรู้ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หรือความเป็นอยู่ของผู้เรียนได้ตรงจุด ตรงกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และสถานศึกษาได้รับประโยชน์จากเครือข่ายความร่วมมือ เช่น ชมรมศิษย์เก่าบ้านโรงเหล็ก ได้เข้ามามีส่วนร่วม สมทบทุนในการพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และครู เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาทุกข้อเพิ่มขึ้น การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีสารสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการให้บริการด้านวิชาการ แก่ชุมชน และให้บริการและงานประชาสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นเป็นระบบถูกต้องสะดวกและทั่วถึง โดยการให้บริการชุมชนทางด้านวิชาการ อาคารสถานที่ เป็นที่ทำการของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษานพิตำ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากผู้บริหารสถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหาร จัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนมีคู่มือการพัฒนางานบริหารจัดการสถานศึกษาที่ใช้ได้จริง ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยผู้บริหารมีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา เช่น การเลือกตั้งสภานักเรียน โดยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้ง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายหนึ่ง สร้างคนดี มีความสุข ตามวิถีพุทธ Good people are happy in according to the Buddhist way สภาพปัญหา การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ของครูพบว่า นักเรียนส่วนหนึ่งยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และยังไม่ผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อีกมาก ขาดจิตสำนึก จิตสาธารณะ จิตอาสา ต่อตนเองและส่วนรวม จึงได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทั้ง ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีจุดเน้นอยู่ที่การพัฒนาตามหลักไตรสิกขา ที่เป็นหลักศึกษาพัฒนาสามด้านคือ ศีล สมาธิ ปัญญา จะช่วยผลักดันให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองตามศักยภาพ เป็นคนดี เก่ง มีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีแนวทางดำเนินการ โดยใช้วิถีพุทธ การบริหารงานตามแนวคิด คุณธรรมสร้างคนดีมีความสุขบรล.
โมเดลคุณธรรมสร้างคนดีมีความสุขบรล ประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆ ที่เน้นการพัฒนาทั้งด้านการศึกษา และการสร้างความเป็นคนดีตามหลักพุทธศาสนา โดยมีการบูรณาการหลักธรรมเข้ากับการเรียนการสอนคือไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย บ้าน วัด โรงเรียน เป็นสามเสาหลักที่ทำงานร่วมกัน ในการพัฒนานักเรียนไปสู่การพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน ด้านกายภาพ ด้านพฤติกรรมนักเรียน ด้านการเรียนการสอน ด้านกิจวัตรประจำวันพระ และด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ สู่การเป็นคนดี มีความสุข ตามหลักวิถีพุทธ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากร ไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบถ้วน ตามจุดมุ่งหมายทั้ง ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านกายภาพ ด้านพฤติกรรมนักเรียน ด้านการเรียนการสอน ด้านกิจวัตรประจำวันพระ และด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ สู่การเป็นคนดี มีความสุข ตามวิถีพุทธ ประเด็นท้าทาย สอง เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมงานอาชีพ สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีจุดเน้น มุ่งให้นักเรียนมีความรู้ มีคุณธรรมและจริยธรรม ทักษะอาชีพ เพียงพอต่อการเข้าสู่ตลาดแรงงาน หรือประกอบอาชีพอิสระ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคม แต่สภาพปัจจุบันพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะ ทัศนคติ และจิตสำนึกต่องานอาชีพ โรงเรียนจึงมีการพัฒนาจุดเน้น ด้านอาชีพ เพื่อเป็นการสนับสนุนปัจจัยพื้นฐาน ขบวนการ และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาเพิ่มเติมในโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้การบริหารงานตามแนวคิดมานพโมเดล M Management การบริหารจัดการสถานศึกษา การบูรณาการความรู้ด้านวิชาการทักษะอาชีพ เข้าไปในหลักสูตร ตรงตามความต้องการของผู้เรียน A Achievement ความต้องการ การสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนรู้สึกภูมิใจในทักษะอาชีพ การให้รางวัล และยกย่องในผลงานที่สำเร็จ N Network เครือข่ายความร่วมมือ สร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์จริง O Occupation งานอาชีพ จัดการวิชาเลือกที่เน้นทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน P Participation การมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้นักเรียน ผู้เรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะอาชีพ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม ไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า มีความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงานอาชีพได้ และสามารถบูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของตนเองได้ เชิงคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมงานอาชีพสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา นักเรียนมีพัฒนาการด้านความรู้และปฏิบัติได้จริง สามารถบูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของตนเองได้ ตอบสนองความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น โรงเรียนบ้านโรงเหล็ก มุ่งสู่ความเป็นเลิศ สร้างคนดี เก่ง มีความสุข พร้อมรับวิถีอนาคต วิถีคุณภาพ